นี่คือภาพส่วนหนึ่งที่ทรงฉายร่วมกับพระอนุชาที่ประทับทรงศึกษาในอังกฤษณพระตำหนักเวสต์เบอรี่คอร์ต ในหนังสือประวัติของเวสต์เบอรี่คอร์ตบันทึกไว้ว่า ก่อนเสด็จนิวัตพระนครเจ้าของบ้านในขณะนั้นจัดงานเลี้ยงส่งถวายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ในคืนดังกล่าว มีการแสดงละครเวทีซึ่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระราชนิพนธ์บทละครและทรงร่วมแสดงด้วย
เดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า หลังการศึกษาในอังกฤษ เก้า ปี สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จนิวัตพระนคร ทรงใช้เส้นทางเสด็จพระราชดำเนินผ่านสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ด้วยมีพระราชประสงค์จะทอดพระเนตรวิทยาการความรู้ และทรงเจริญสัมพันธไมตรี ด้วยเวลานั้น สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น เป็นประเทศที่เริ่มมีบทบาทในเวทีโลก วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก เรือพระที่นั่งมหาจักรี เคลื่อนเข้าสู่พระนคร พร้อมกับมีงานรับเสด็จ เนื่องในการเสด็จนิวัตพระนครต่อเนื่องกันหลายวัน นี่คือพระบรมฉายาลักษณ์ที่ทรงฉายพร้อมกับสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี ในวันเสด็จพระราชดำเนินถึงพระบรมมหาราชวัง
เพื่อเป็นการเรียนรู้งานด้านต่างๆที่จะเป็นพื้นฐานในการปกครองประเทศต่อไป สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงรับราชการในหลายตำแหน่งเช่น ทรงเป็นนายพลเอกราชองครักษ์พิเศษและจเรทัพบก และทรงเป็นนายพันโทผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ พระราชภารกิจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือการให้คำปรึกษาด้านกฎหมายต่างประเทศ เพราะในเวลานั้นคนไทยมีความรู้ทางด้านนี้น้อยมาก ระหว่างนี้เสด็จออกทรงผนวดตามโบราณราชประเพณี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระสังฆราชเจ้าเป็นพระราชอุปัธยาจารย์ และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดชกรมขุนสงขลานครินทร์ทรงบรรพชาเป็นสามเณรหางนาคนอกจากนั้น ยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญอีกหลายอย่างเช่น ทรงเป็นผู้แทนพระองค์ในการรับแขกต่างประเทศ ทรงร่วมในการประชุมเสนาบดีสภาและประชุมเทศาภิบาลเป็นประจำ การเสด็จประพาสหัวเมืองใกล้ๆพระนครและหัวเมืองที่ห่างไกล จากการสนองพระเดชพระคุณสมเด็จพระบรมชนกนาถในงานด้านต่างๆ ทำให้ทรงได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้เป็นผู้สำเร็จราชการรักษาพระนครตลอดเจ็ดเดือน ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถือเป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญ ที่เป็นประโยชน์ต่อการบริหารราชการแผ่นดินในภายภาคหน้า เก้าปีที่ประทับทรงศึกษาในประเทศอังกฤษ มีพระบรมฉายาลักษณ์ที่ทรงฉายในที่ต่างๆมากมาย หากแต่ไม่มีการเปิดเผยภาพที่บันทึกเป็นภาพยนตร์เลย จนกระทั่งเมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คณะทำงานได้ค้นพบภาพยนตร์ซึ่งถ่ายโดยชาวอังกฤษและเก็บไว้ในหน่วยงานด้านฟิล์มแห่งหนึ่งของอังกฤษ เป็นภาพที่มีความยาวเพียงสองนาทีครึ่ง ภาพนี้ บันทึกไว้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ขณะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประทับที่พอร์ตซันไลท์กับวิศวกรไฟฟ้าและนักประดิษฐ์ชาวอิตาลีชื่อกูลิเอโม มาโคนี ซึ่งอีก แปด ปีต่อมา ชายผู้นี้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์จากผลงานการพัฒนาโทรเลขไร้สายหรือวิทยุโทรเลข ซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีอันทันสมัยในขณะนั้น และในปีที่ทรงพบกับกูลิเอลโม มาโคนี เป็นปีที่เขาสามารถส่งสัญญาณคลื่นวิทยุข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้สำเร็จเป็นครั้งแรก จากเมืองโพนดูประเทศอังกฤษถึงเมืองเซนต์จอห์นบนเกาะนิวฟาวแลนด์ ในภาพนี้ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยผู้ตามเสด็จทั้งหมดเดินทางข้ามจากเมอร์ซี่ ไปยังคาบสมุทรเวอรอน ทางตอนเหนือของอังกฤษ เพื่อทอดพระเนตรอุปกรณ์ด้านโทรเลขไร้สายแบบใหม่ อีกหกปีต่อมาหลังการพบกันในครั้งนั้น กองทัพเรือและกองทัพบกของสยาม ก็ได้เริ่มใช้เครื่องรับส่งวิทยุแบบมาโคนี่เป็นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กระทรวงทหารเรือจัดตั้งสถานีวิทยุโทรเลขขึ้นสองแห่ง คือตำบลศาลาแดงในกรุงเทพมหานคร และที่สงขลา พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสถานีวิทยุโทรเลขที่ตำบลศาลาแดง เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ในวันนั้น พระองค์พระราชทานพระราชหัตถเลขาทางวิทยุโทรเลข ถึงสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนลพบุรีราเมศ ที่สถานีสงขลา เป็นข้อความภาษาอังกฤษที่แปลความได้ว่า ขอแสดงความยินดีกับเธอในวันนี้ ซึ่งจะเป็นวันที่สำคัญที่สุดวันหนึ่งในประวัติศาสตร์เรา ภาพเหตุการณ์ที่บันทึกไว้สั้นๆในอังกฤษเพียงสองนาทีนี้ จึงนับเป็นภาพที่สำคัญอีกชุดหนึ่ง ที่มีความหมายต่อประวัติศาสตร์ด้านวิทยุโทรเลขของประเทศไทยในปัจจุบัน
ตลอดระยะเวลาที่ทรงสำเร็จราชการต่างพระองค์อยู่นั้น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ก็ได้ทรงดูแลรักษาพระราชอาณาจักรให้เป็นไปโดยเรียบร้อย ซึ่งนี่ก็นับว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับพระองค์ เพราะพระองค์จะได้เรียนรู้หลักการบริหารบ้านเมืองตามความเป็นจริง และนอกจากนี้ก็ยังใช้เป็นข้อมูลสำหรับปกครองแผ่นดินต่อไปในอนาคต ติดตามชมกันต่อนะครับว่าเมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์แล้วในช่วงต้นรัชกาลสยามต้องพบกับปัญหาอะไรบ้าง ติดตามชมได้ในตอนต่อไป
ในอดีต คนไทยมีแต่ชื่อที่เรียกกันมาอย่างยาวนาน จนกระทั่งพระราชบัญญัติขนานนามสกุลได้ประกาศใช้อย่างเป็นทางการ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แนวพระราชดำรินี้จะทำให้ประชาชนได้ทราบถึงต้นตระกูลที่ได้สืบสกุลมา ซึ่งในช่วงแรกเริ่มนั้นได้พระราชทานนามสกุลแก่บรรดาข้าราชบริพาร จากนั้นจึงได้มีพระราชดำริให้ออกประกาศพระราชบัญญัติขนานนามสกุลอย่างเป็นทางการ เพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้มีนามสกุลใช้กันอย่างแพร่หลาย นามสกุลที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานมีทั้งหมด หกพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นามสกุล แบ่งเป็นนามสกุลตามสมุดทะเบียน หกพันสี่ร้อยสามสิบเก้า นามสกุล นามสกุลพิเศษ หนึ่ง นามสกุล และนามสกุลสำหรับราชสกุลรัชกาลที่สี่ อีก ยี่สิบสี่ นามสกุล สำหรับนามสกุลที่ได้พระราชทานครั้งแรก มีทั้งหมด ห้า นามสกุล และนามสกุลลำดับที่หนึ่งของประเทศก็คือ นามสกุลสุขุม พระราชทานแก่เจ้าพระยายมราช ปั้นสุขุม นามสกุลพิเศษที่ไม่ได้ลงในสมุดทะเบียนนามสกุล คือณพิษณุโลก พระราชทานแก่หม่อมคัทริน ในสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ การมีนามสกุลใช้ทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนชาวสยามนับแต่นั้นมา อีกทั้งยังทำให้การติดต่อค้าขายกับต่างประเทศเป็นไปอย่างคล่องตัว เป็นการแสดงถึงความเป็นสากลของสยามประเทศในยุคนั้นอีกด้วย นับจากวันที่ได้ประกาศใช้นามสกุลอย่างเป็นทางการ คนไทยทุกคนจึงมีนามสกุลไว้ใช้สืบเชื้อสายวงตระกูลมาจนถึงทุกวันนี้ นามสกุลยังเป็นเครื่องหมายกระตุ้นให้บุคคลมีความรักในเกียรติยศของตนเองและวงตระกูลมากยิ่งขึ้น